ไม่อยากพลาดต้องรีบหามากิน รวมผักมีวิตามินอี อยากดูดีจากภายในสู่ภายนอก ต้องรีบกินด่วน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วิตามินอีจัดว่าเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ดีต่อร่างกาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้คนจะรู้ประโยชน์ของวิตามินอีกันดีอยู่แล้ว ก็คือมีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์ พร้อมบำรุงสุขภาพเส้นผมให้ดูเงางามอยู่เสมอและวิตามินอีเป็นวิตามินที่ละลายน้ำได้ เรียกได้ว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม ที่มีหน้าที่สำคัญในการช่วยป้องกันการออกซิเดชันของสารกลุ่มไขมัน พร้อมทั้งยังช่วยให้วิตามิน เอ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญก็คือวิตามิน อี ยังทำหน้าที่สำคัญคล้ายยาขยายหลอดลม และเป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดอีกด้วยและสำหรับอาหารที่มีวิตามินอีที่สามารถหากินได้ง่ายๆก็คือ จมูกข้าวสาลี ขนมปังโฮลวีต ถั่วเหลือง น้ำมันพืช เมล็ดทานตะวัน ถั่วเปลือกแข็งชนิดต่างๆ ผักใบเขียว กะหล่ำปลี ผักโขม และอะโวคาโด เป็นต้นซึ่งวิตามินอีที่ได้จากอาหารเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณและเส้นผมได้เท่านั้นนะคะ แต่วิตามินอียังเป็นสารอาหารที่ควรกินให้ได้บ่อยๆเลย เพราะมีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายด้านอื่นๆ ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ ว่าแต่วิตามินอีจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้านใดบ้างนั้น มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง วิตามินอีมีฤทธิ์ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีส่วนช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายจากสารอนุมูลอิสระด้วย และยังได้มีการศึกษาค้นพบว่า ผู้ที่กินอาหารเสริมวิตามินอีเป็นประจำ จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะลดลงมากกว่าผู้ที่ไม่กิน และในกลุ่มผู้ที่สูบบุหรี่อย่างหนัก ถ้าหากกินอาหารที่มีวิตามินอีหรือกินอาหารเสริมวิตามินอีควบคู่ไปด้วย ก็จะทำให้มีอัตราความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากน้อยกว่าผู้ที่ไม่กิน ดังนั้นในกลุ่มผู้ที่สูบบุหรี่จัด หรือผู้ที่มีสุขภาพดีอยู่แล้ว แนะนำว่าควรหาอาหารที่มีวิตามินอีหรืออาจจะเลือกกินเป็นอาหารเสริมวิตามินอีมากินเป็นประจำ จะส่งผลดีต่อสุขภาพได้นะคะ เพราะจะได้ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะได้นั่นเองค่ะ สอง ช่วยบำรุงสมอง วิตามินอีไม่ได้มีดีแค่ช่วยบำรุงสุขภาพเส้นผมให้ดูเงางามได้เท่านั้นนะคะ แต่วิตามินอียังมีสรรพคุณช่วยบำรุงสมองได้ด้วย ซึ่งได้มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเปิดเผยให้ได้ทราบว่า ในกลุ่มผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ถ้าหากกินอาหารเสริมวิตามินอีเป็นประจำ จะส่งผลทำให้มีภาวะการถดถอยของสมองลดลง หรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์น้อยลงนั่นเอง และทั้งนี้ทั้งนั้นในกลุ่มผู้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์อยู่แล้ว ถ้าหากกินอาหารที่มีวิตามินอีหรือกินอาหารเสริมวิตามินอีติดต่อกันมากกว่า สอง ปี ก็จะส่งผลทำให้อัตราการคุกคามของโรคช้าลง เมื่อต้องเปรียบเทียบกับผู้ที่กินยาแป้งหรือยาหลอกนั่นเองค่ะ สาม ช่วยบำรุงสุขภาพดวงตา วิตามินอีมีสรรพคุณช่วยดูแลรักษาดวงตาจากการเสื่อมสภาพได้ โดยนักวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยให้ได้ทราบว่า ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับจอประสาทตาเสื่อม ถ้าหากร่างกายได้รับวิตามินอีจากอาหาร หรือเลือกที่จะกินอาหารเสริมวิตามินอีเป็นประจำ ก็จะช่วยชะลอการคุกคามของโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในกลุ่มคุณผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบสอง ปีขึ้นไปยิ่งแนะนำว่าควรกินอาหารที่มีวิตามินอีให้ได้บ่อยๆ เพื่อที่จะได้ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจกได้นั่นเองค่ะ สี่ ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ สุขภาพของคนเราจะดูดีได้ ก็ต้องดูดีจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมล่ะคะ อย่างเช่นโรคประจำตัวอย่างโรคหัวใจนี้ ถือว่าเป็นโรคที่พบมากในบ้านเราเช่นกัน และเมื่อเกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ สุขภาพส่วนต่างๆของร่างกายก็จะอ่อนแอตามไปด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อให้สุขภาพหัวใจแข็งแรง ก็ต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ อย่างอาหารที่มีวิตามินอี ก็จะมีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรงได้ อย่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับสุขภาพของคุณผู้หญิง แล้วค้นพบว่าเมื่อร่างกายของคุณผู้หญิงได้รับวิตามินอีเป็นประจำ จะมีส่วนช่วยให้อัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และไม่เพียงเท่านั้น ถ้าหากร่างกายของคนเราได้รับวิตามินอีในปริมาณมากๆ ก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ แต่กลับจะมีอัตราการเกิดโรคหัวใจลดลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เรียกได้ว่าวิตามินอีเป็นสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอีกด้วยนะคะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ